วันนี้สมพรได้มาทำบุญที่วัดไร่ขิงนะคะ ไม่ได้มาหลายปี ปีนี้ก็มาทำบุญจ้า ทำบุญวัดไร่ขิงค่ะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ วันนี้ก็ได้มาทำบุญวัดไร่ขิงนะคะ วันนี้คนไม่เยอะ แต่ในวัดคนจะเยอะนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณวัดไร่ขิงจ้า
ที่อยู่อาศัย พระคุณของประเทศชาติแผ่นดินที่เราได้อยู่อาศัย ทั้งหมดนี้ก็ล้วนมาจากการ ลอยขึ้นไป ขออานุภาพคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติดีประพฤติชอบทำดีย่อมได้ดีแล้วจงมารวมกันเป็นตบะเดชะปรวปัจจัยอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย
นี่ก็เป็นบริเวณวัดไร่ขิงนะคะ จะเดินลงไปท่าน้ำนู่นก็จะมีปลา มีเรือให้เราเช่าข้ามฝั่งด้วยนะคะ
ส่งเสริมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
ไหนออก ออกถ้าเรามาเนี่ยเรามาได้ทุกวันไง เหมือนเรามานั่งชิวๆร่มเย็นน่ะ มาแล้วคนก็จะมาได้แล้ว
ของขายเยอะมากเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอะภิวาเทมิสวากขา
หลายอย่างเลยพายมะพร้าว น่ากินทุกอย่าง
ลูกตาลอันนี้ลูกตาล
นี่ก็ซื้ออันนี้อ้าวขนมเปี๊ยะอะไรเนี่ย เยอะมากเลย
ต้องแช่เพราะหั่นแล้วต้องแช่เลย เพราะขนมไม่ใส่สารกันบูด
นี่ลูกชิ้นทอด มีหลายอย่างที่เลือกเลย น่ากินมากๆเลยจ้า
จะได้กินดี